ท่านนะครับ วันนี้ ก็ถือ โอกาส มาเยี่ยมพวกเราด้วยนะเนื่องในวาระของการทำงานของธกส และการทำงานของรัฐบาลครบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับในเรื่องเหล่านี้ สิ่งแรกที่ผมนึกถึงเมื่อมาถึงเมืองนี้ก็คือ เพลงเลือดสุพรรณ มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่เอ่ยใช่ไหม เคยมีละครด้วยใช่ไหม แล้วใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ใครรู้บ้าง หลวงวิจิตรวาทการ มีละครนางเอกชื่ออะไรในชื่อดวงจันทร์ อ่ะเราไปเปิดดูแล้วกันใน ใน Google นะ มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เกิดสุพรรณบุรีแต่ผมเกิดในประเทศไทย และเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมก็ไปกับทุกจังหวัดอะนะวันนี้มาสุพรรณก็ต้องไปกับสุพรรณ นะครับ ก็อย่างที่กล่าวเรียนไปแล้วว่าวันนี้ยินดีที่มาเป็นประธานการมอบเงินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและมาตรการคู่ขนานของปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นการนำร่องเพื่อจะจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารธกส ให้ถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาในจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกันกับจังหวัดอื่นอีกด้วยนะครับทั่วประเทศ ก็เพื่อจะเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะครับส่งความสุขกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ สิ่งที่ผมเป็นห่วงรัฐบาลเป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงก็คือ ห่วงใยพี่น้องเกษตรกรทุกคนเพราะทุกคนคือเรียกว่าอะไรกระดูกสันหลังของชาติ ผมเองถ้าสืบสานไป บรรพบุรุษผมก็มีเคยก็ทำการเกษตรอยู่เหมือนกัน นะแล้วก็เคยไปเคยไปดูเคยไปเยี่ยมเคยไปเยียนก็ค่อนข้างจะรู้รู้ดีนะถึงความยากลำบากในการทำการเกษตรนะ ในความเพียรพยายามในการอดทนในการรอเวลาในการที่เผชิญกับความเสี่ยงโน่นนี่เยอะแยะไปหมดนะกว่าจะได้ผลผลิตออกมาแต่ละอย่างแต่ละครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามภาคเกษตรรัฐบาลให้ความสำคัญนะเพราะเป็นภาคการผลิต ที่ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นเจริญเติบโตขึ้นมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่รัฐบาลต้องการก็คืออยากให้รัฐบาลอยากให้ประชาชนพี่น้องเกษตรกรมีความมั่นคงทางรายได้ หลายมาตรการเป็นมาตรการเดิมๆที่เราทำไว้หลายมาตรการก็จำเป็นต้องหาวิธีการที่เหมาะสมนะครับในการที่จะทำให้พี่น้องพวกเราดีขึ้นเราต้องเป็นกระดูกสันหลังที่ตั้งตรง นะตั้งตรงแข็งแรงมีรอยยิ้มนะ ผมทราบดีว่าทุกท่านมีปัญหาหมดอะนะแล้ววันนี้โลกก็เจริญโตไปเยอะไงเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงต้องปรับตัวยังไงให้ ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีความมั่นคงทางรายได้ซึ่งมันก็ยากพอสมควรนะนะ เพราะคนจำนวนมากแต่ผมในฐานะเป็นผู้นำรัฐบาล รัฐมนตรีผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับทุกเรื่อง นะให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลองฟังฟังดูว่ามีหลายมาตรการวันนี้ก็มีมีบ้านมีโครงการบ้านบางโครงการโน่นนี่บางขึ้นมาใหม่ๆนะ ใครที่ยังไม่มีบ้านก็จะค่อยทยอยทำไปนะครับผมคิดว่า ทุกโครงการมันดีหมดอะเพื่อ พี่น้องประชาชนได้เข้าถึง การพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิตินะครับไม่ว่าที่อยู่อาศัยอาชีพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่กำหนดมาแล้วเนี่ยเป็นมาตรการเพื่อรักษาเสถียรภาพแล้วก็ มีรายได้กับเกษตรกรในสินค้าเกษตรสำคัญซึ่งมีทั้งหมดห้า ห้าชนิดที่รัฐบาลต้องประกันราคาไปเนี่ยเพราะว่าราคามันผันผวนมันขึ้นอยู่กับราคาตลาดด้วย เราต้นทุนเราสูงเกินไปเราขายไปขายแข่งเขาไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อเราเพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาตรงนี้เนี่ยกระบวนการ เรียกว่าห่วงโซ่อุปสงค์อุปทาน ภาษาประกิตหน่อยก็ อะไร demand supply ใช่ไหม ก็ต้องรู้นะว่าเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้รัฐบาลจำเป็นต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ มันต้อง นำแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาไหม มาทำด้วยไหมมาใช้ด้วยผมคิดว่าทุกคนใช้อยู่แล้วล่ะ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ติดตามเรื่องเทคโนโลยีเรื่องน้ำเรื่องอากาศอะไรเท่านี้ทำนองเนี้ยนะเพราะมีทั้งนาในเขตชลประทานและนาน้ำฝนใช่ไหมทุกจังหวัดนะนะจะทำยังไงตรงนี้เพื่อจะลดความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้ววันนี้ก็เจอโควิดเข้าไปอีกนะซึ่งรัฐบาลก็ได้มีมาตรการช่วยเหลือทางด้านโควิดไปมากพอควรแล้วถือว่ามากที่สุดนะ ในกว่าหลายๆประเทศนะครับ ทั้งๆที่เราก็มีรายได้กันเพียงเท่านี้นะ รัฐบาลได้ส่งเสริมการผลิตและตลาดข้าวครบวงจร เพราะฉะนั้นคำว่าครบวงจรนี่ก็คือมันวันนี้มันมีวงจรของภาค ทางการพาณิชย์เข้ามาด้วย มีตลาดทางพาณิชย์มาด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ได้คุยกับกับท่านรัฐมนตรีคลังเมื่อกี้ว่าธกสจะหาตลาดกลางแบบนี้อีกได้ไหม นะทั้งนี้เพื่อให้คนได้เข้าถึงนะเป็นภาคเป็นจังหวัดใหญ่ๆทำนองนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมาทั่วถึง นะเกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับอันนี้ก็ฝากโครงการเหล่านี้กับธกสไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับพวกเราได้นะครับเราก็จะมีความมั่นคงและยั่งยืนผมเข้าใจทุกคนมีหนี้สิน จำนวนมากด้วยนะ หลายๆกลุ่มมีหนี้สินไปเยอะ รัฐบาลก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหานี้ให้ได้นะครับก็ต้องค่อยๆพยายามเพียรพยายามมาเพราะมันเยอะมากนะ แล้วงบประมาณเราก็จำกัดด้วยนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำยังไงเราจะไม่มีหนี้สินนะ ทำไงเราจะมีหลักคิดในการที่จะปลูกพืชในการที่ทำอะไรด้วยความระมัดระวัง นะ ด้วยความระมัดระวัง นะแล้วก็มีความซื่อตรงต่อกันนะทั้งเจ้าที่ฝ่ายรัฐเจ้าที่รัฐ ต้องให้ความเป็นธรรมให้โดยทำด้วยความสุจริตนะครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือการยกระดับคุณภาพข้าวไทยเรื่องแรกคือเรื่องการลดต้นทุนการผลิตนะ ไม่ว่าจะค่าเช่านาไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็น ยาปราบศัตรูพืชนะเหล่านี้จะต้อง จัดลงรายละเอียดให้มากให้ทั้งหมด เพราะมันมีทั้งนาที่เป็นเจ้าของนาเอง และเป็นทั้งเช่านาเขา นะส่วนใหญ่ก็หนี้สินมันก็เกิดเพิ่มไปเรื่อยๆ จากการที่ใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น ลูกหลานก็ไม่ได้ทำงาน การเกษตรกลับไปทำงานอื่น เพราะฉะนั้นก็เหลือแต่พ่อแม่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วเราก็จะเจอกับสังคมสูงอายุ จะทำให้เราขาดแรงงานด้านการเกษตร ผมก็พยายามจะกลับมาให้ ให้ทุกคนกลับมาทำงานที่บ้าน กลับมาทำอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมให้มากขึ้นเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องมุ่งเน้นนะครับในระยะต่อไปจะเกิดความ อบอุ่นในครอบครัวด้วย ลูกหลานก็กลับมาอยู่ด้วยด้วยทำเกษตรไปด้วยกันอะไรด้วยกัน แต่ต้องเป็นเกษตรแนวใหม่ นะแนวใหม่นะครับที่อาศัยเทคโนโลยีนะบางอย่างมันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมากมาย เพียงแต่ดัดแปลงจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเราก็พอมีอยู่แล้วเดิมเราพัฒนาต่อได้ไหม ในการที่จะลดแรงคนลงไปได้บ้างนะไม่ต้องไปถึงห้า ห้า สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์นะนะ พวกเราเนี่ยต้องนึกถึงบรรพบุรุษเรานะเรื่องการทำนาทำไร่เนี่ยเขามีเครื่องไม้มือไปเยอะพอสมควรวันนี้ก็สูญหายไปเกือบทั้งสิ้น นะมาใช้ของที่มัน เป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรซะมากขึ้น ลองไปดูที่ว่าอะไรที่มันจะกลับมาใช้บ้างเพื่อจะบรรเทาลดการใช้แรงงานของพวกเราได้บ้าง นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการความมั่นคงด้านตลาดนี่ผมบอกเรียนกลับเลยว่ามันมีปัญหามากที่สุดเลยเพราะราคามันผันผวนตลอดนะ โดยเฉพาะข้าวเราต้องแข่งขันกันหลายประเทศนะที่มีการปลูกข้าวแข่งกับเรา นะแล้วก็มีหลายอย่างที่เหมือนกับเรา นะข้าวหอมก็มีเหมือนเรา ข้าวอายุยืนข้าวอายุยาวข้าวอายุสั้นมีเหมือนเราหมดอะ แต่ผมบอกผมเรียนว่าเวลาเราไปแข่งในตลาดเนี่ยมันแข่งสู้เขายาก เพราะราคามันสูงเข้าใจไหม สมมุติว่าเขา สี่ร้อยเราตั้งมาสี่ร้อยห้าสิบเขาเริ่มเหลือสี่ร้อยเราก็ลดตามเขาไม่ไหว ใช่ไหมเขาตั้งอะไรก็ตามเราเราลดสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องไปหาทางว่าจะลดต้นทุนการผลิตได้อย่างไร ผมก็กำลังจะติดตามตรงนี้นะครับว่าจะช่วยเหลือตรงนี้ได้อย่างไร ถ้าลดต้นทุนการผลิตได้ช่องว่างความถี่ของตรงนี้ไม่ว่ามันไอตัวเลขตัว ตลาดมันจะสูงก็ต่ำมันก็แวรี่อยู่ตามนี้ นะแต่ถ้าเรา เราลดตรงนี้ลงมาช่องว่างนี้ก็มันจะอยู่ตรงนี้ยังไงก็กำไรอะทำยังไงตรงนี้ก็แล้วกัน ก็ต้องไปคิดกันนะครับนายกไม่เคยหยุดคิดก็เคยได้ให้แนวทางไปกับหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องไปแล้ว ข้าวจะต้องปลอดภัยเน้นการผลิตข้าวปลอดภัยข้าวสุขภาพที่มีตลาดนะต้องหาตลาดให้ให้ให้ได้ก่อน นะปลูกมากเกินไปมันก็ล้นตลาดมันก็ขายไม่ออกอีกนะข้าวอินทรีย์ข้าว จี เอ พี ข้าวตลาดเฉพาะข้าวไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่ต้องการตลาดโลกทุกอย่างมันต้องมีสตอรี่ออกไปนะข้าวทุกชนิดเนี่ยมันมายังไงเป็นมายังไงข้าวมีประโยชน์มันอันนี้มีอะไรที่แตกต่างไหมอะไรทำนองเนี่ยมันถึงจะขายออกเพราะ ข้าวใหม่ๆเนี่ยมันตลาด โลกบางทียังไม่เขาเขายังไม่สนใจมากนักนะ แต่เราก็ต้องทำต้องหาตลาดให้ได้นี่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการดำเนินการ การส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer smart smart คือ smart farmer เกษตรกรยุคใหม่ไง เรียนรู้ เรียนรู้ดู โทรศัพท์ท่านมีหมดอะนะในนั้นเรียนรู้ดู แล้วในทีวีโทรทัศน์ก็ดูก็มีนะที่เป็นแบบอย่างให้กับท่านได้ ที่เขามีพื้นที่น้อย เขาเคยทำนานะตอนนี้เขาลดเปลี่ยนจากทำนามาทำอย่างอื่นแทนนะความเสี่ยงลดลงและรายได้ก็เพิ่มขึ้น เราไปดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะเราคงบังคับท่านไม่ได้แต่ขอว่าให้ทุกคนติดตาม เพราะมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้วไง บางทีเราไม่ได้ดูคนอื่น เราก็ทำแบบเดิมดูข้างๆ ดูนาข้างๆ ดูบ้านข้างๆ มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย มันต้องยกระดับทั้งหมดขึ้นมานะเราจะปลูกผสมผสานกันได้บ้างไหมทำไงมันจะไม่เสี่ยงกับอุทกภัยทำไงเราจะปลูกพืชอื่นแซมไปบ้างเพื่อจะมีรายได้รายวัน รอก่อนที่ข้าวมันจะครบกำหนดอะไรทำนองนี้นะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันช่วยกันนะ สร้างการเรียนรู้นะครับทั้งกระบวนการสิ่งสำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือการ ตรงกลาง นะคือการ อันแรกคือการผลิต อันที่สองคือการแปรรูปสีเสืออะไรทำนองเนี่ยผมก็สั่งการให้มีการวิจัย เพื่อจะเอาข้าวเนี่ยมาทำ นวัตกรรมอื่นๆนะมาแปรรูปเป็นเครื่องสำอางมาเป็นโน่นเป็นนี่เพื่อเกิดประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มมูลค่าของข้าวไม่ใช่ขายข้าวแต่ข้าวอย่างเดียว อันปลายทางก็คือว่าจะไปตลาดยังไงทำการตลาดยังไงสิ่งสำคัญที่สุดอยากให้ทำตลาดในประเทศให้มากขึ้น ให้ประชาชนที่เขาบริโภคข้าวประจำวันเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์การเกษตรอื่นเนี่ยเขาได้มี เขาได้ อะไรล่ะเข้าถึงนะ บางทีมันผ่าน ทางการพาณิชย์มันก็เยอะนะมันก็ราคามันก็แพง แพงเกินไปคนจนคนที่รายน้อยก็ลำบากเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเองกันตรงนี้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงคนมีสตังค์ก็ไปทางโน้น ผมไม่ได้แบ่งแยกคนนะแต่ผมหมายความว่าอยากให้มีการ ขายข้าวในชุมชน สีเองอะไรทำนองนี้นะ นะผมคิดว่าวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้มันน่าจะ เติมให้เขาหรือเปล่า ในระดับอำเภอ นะหรือชุมชนชุมชนเกษตรอะ วิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคมอะไรพวกนี้นะถ้าเราทำได้นะโครงการต่างๆนี้เสริมได้สกตก็ดูที่ ว่าจะทำยังไงกับเขา นะผมเห็นหลายเห็นในโทรทัศน์บางพื้นที่เขาก็มาเอาเครื่องสีข้าวเล็กๆเข้ามาสีอยู่ ข้างๆถนนข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาตั้งขายข้างบน นะขายเป็นกิโลแหละนะราคาเขาก็ได้ราคาดีกว่าที่เราขายข้างนอกอยู่ซ้ำไป ก็ลองดูนะใครทำได้ก็ทำ ในส่วนตรงไหนที่มีที่แล้วมันมีน้ำเยอะ ทำนาอย่างเดียวเราก็เสี่ยงเพราะไม่การปลูกปลูกพืชเชิงเดี่ยว เตรียมแผนไว้ได้ไหมว่าเออวันหน้าถ้าน้ำมามากจะทำยังไงน้ำมาน้อยจะทำยังไงเราเตรียมแผนว่าจะปลูกอื่นบ้างได้ไหมปลูกผักได้ไหมปลูกอะไรได้ไหมซึ่งมันก็ ใช้เวลาสั้นกว่าทำนองเนี้ยลองคิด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 ไปเรื่อยผมต้องการให้ทุกคนมีหลักคิดขึ้น นะ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าไม่สนับสนุนให้ทำนานะผมพูดถึงว่าเราต้องปรับตัวอย่างไร นะทั้งกระบวนการนะ แล้วก็อยากให้มีให้ปราชญ์ชาวบ้านหรือให้ผู้ประสบความสำเร็จเหล่านั้นน่ะ ที่เขาทำแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมผมเห็นบางคนละ เดือนหนึ่งได้ตั้งหลายได้แต่เป็นแสนนะที่ไร่เดียวเอง นะเขาทำยังไงเนี่ยเราไปดูที่เราทำตั้งสิบไร่ห้าไร่ไม่ได้สักแสนเลย ใช่ไหม แล้วก็ได้มาก็ก็ต้องใช้นี่อีกอะไรอีกแล้วภาระท่านครอบครัวผมเห็นใจนะ ทุกคนมีลูกมีหลานกันทั้งนั้นแหละแล้ววันนี้โลกมันก็เป็นเทคโนโลยีค่าใช้จ่ายมันก็แพงขึ้นสูงขึ้น นะผมต้องการให้ทุกคนเข้าถึงทุกอย่างนะครับเราไม่ได้แยกว่าใครจนใครรวยเพียงแต่เราต้องดูแลคนมีรายได้น้อยไงใช่ไหม ทำยังไงมันจะ ให้ทุกคนเข้าถึงอะนะ อย่าให้ใครไปบิดเบือนอีกก็แล้วกันที่ผมพูดเนี่ย วันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าเราต้องต้องมีการพิจารณาแต่อย่างไรก็ตามต้องดูแลท่านอยู่แล้วนะอันนี้ก็ ไม่ใช่เพราะข้าวนะห้าชนิดนะครับนะใช้เงินหลายแสนล้านบาทที่ผมมาวันนี้เพื่อต้องการจะเรียนกราบเรียนว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมาตรการของใครก็ตามอะไรก็ตามขึ้นมาจะต้องผ่านการวัดโดยคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ นะการใช้เงินแต่ละบาทแต่ละตังค์ของฉันตรงนี้ นะและนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนตัดสินใจที่เอาเข้ากรมหรือไม่ นะเมื่อเงินงบประมาณมันมีไม่พอมีน้อยนายกรัฐมนตรีก็ต้องจำเป็นต้องต้องปรับตรงนี้นะเพราะนายกทำสองอย่างก็คือการสนับสนุนโครงการต่างๆให้ อนุมัติโครงการลงไปให้เงินลงไปอีกการคือนายกรัฐมนตรีต้องรักษาวินัยการเงินคลังไปด้วยเพราะนายกก็มีการ ปรับคุยคณะกรรมการมีกระทรวงคลังนะหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องปรับวงเงินตรงนี้ขึ้นมาทำให้เรามีเงินจ่ายในงวดนี้ นะนั่นคือหน้าที่ของผม ถ้าผมไม่ทำมันก็จ่ายไม่ได้ นะก็กราบเรียนให้ทราบเลยว่ามันมันเป็นงานบริหารที่มัน มันพันกันไปหมดนะ เรื่องของมาตรการต่างก็คงไม่ต้องพูดแล้วมั้งท่านรู้ดีอยู่แล้วเนาะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการแก้ปัญหาร่วมกันการซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันนะครับขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือเกษตรกรผลักดันโครงการเหล่านี้ก็ขอให้โครงการเหล่านี้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นในอนาคตเราใช้จ่ายเงินทั้งห้าประเภทเนี่ย มากกว่าสามแสนล้านบาทเข้าไปสี่แสนล้านบาทต่อปีข้าวนี่ถือว่ามากที่สุด เพราะเราเป็นพี่น้องเกษตรกรมากที่สุดผมก็ไม่ได้ผมต้องการเรียนให้ทราบเฉยๆรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการจะต้องจัดหาเงิน นะมาดำเนินการในโครงการเหล่านี้เราต้องมีโครงการทั้งในเรื่องเหล่านี้ซึ่งเป็นการช่วยเหลือประชาชนอันที่สองคือโครงการที่จะต้องลงทุนประเทศสร้างถนนหนทางสร้างสะพานสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเพื่อจะให้ให้พี่น้องทุกคนได้เข้าถึงไงเข้าถึงโอกาสนะนะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณรัฐมนตรีคลังขอบคุณธกสขอบคุณ พี่ๆรัฐมนตรีรัฐมนตรีทั้งหลายนะแล้วพวกเราทุกคนโดยเฉพาะท้องถิ่น นะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องปรับเปลี่ยนละหลักคิด mindset เนี่ยว่าจะทำยังไงให้เขายั่งยืนทำไงเขาไม่เป็นหนึ่งเขาหน้าตาเขาเขาเขามีความสุขอะ เนาะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดคือเราเห็นอยากเขามีรอยยิ้มอะ อยากให้กระดูกสันหลังของชาติเขามีรอยยิ้มแบบ นั่นแหละคือผมมีความสุขนะถ้ายัง ยังต้องช่วยกันอยู่แบบนี้อะไรแบบนี้ผมก็ห่วงใยตลอดนะนะกังวล นะถึงทุกวันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยินดีได้มาพบนะครับอีกอีกครั้งหนึ่งเห็นบ้านเมืองสะอาดเห็นอะไรต่างๆก็ขอบคุณด้วยนะผู้ว่าการจังหวัดต่างๆเหล่านี้นะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ช่วยทุกคนที่มาแบบนี้หัวหน้าพรรคด้วยไหม นะผมเป็นหัวหน้ารัฐเป็นนายกรัฐมนตรีผมมาได้ทุกพรรคอะนะ <coughs> พรรคร่วมไม่ร่วม นะ เพราะผมมาดูแลประเทศไทย นี่คือแผ่นดินของเรานะฟังเพลงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี่ นะทุกคนต้อง ต้องปรับใจของเราให้มันให้มันสู้อ่ะต้องสู้สู้ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มันก็จะไปเรื่อยๆมันจะ drop ไปเรื่อยๆใจมันจะไปอ่ะใจไปร่างกายก็ป่วย อ่ะผมคิดอย่างนี้นะผมเองก็ต้องระวังที่สุดนะใจอย่าป่วย ถ้าใจป่วย กายมันก็ป่วยไปด้วยแล้วก็ตายพอดีทำอะไรไม่ได้ทุกอย่าง ให้กับพวกเรานะวันนี้ยินดีครั้งที่ได้มาพบขอบคุณในการให้เกียรติในการมาต้อนรับในวันนี้นะ เสียสละเวลามีค่าของท่านมาพบผมในวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกคนประสบความสุขและวันนี้ก็ถือว่าใกล้กับปีใหม่แล้วก็ถือโอกาสอวยพรพวกเรา เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงในไม่กี่วันข้างหน้า ขอ กราบพระนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลาย และเดชะบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินี และทุกพระองค์นะฮะขอให้ดลบันดาลประทานพรให้กับ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทั้ง ประชาชนราชการข้าราชการเกษตรกร นะการเมืองอะไรต่างๆทั้งหมดอ่ะเพราะให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จตลอดไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ